ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับทีมชาติไทยกันหน่อยดีกว่านะคะ ควันหลงนะคะจากเเกมเมื่อคืนนะคะที่เราเจอกับทางสิงคโปร์นะคะทุกคนก็แน่นอนนะคะ เรื่องนี้นี่ กระหึ่ม จักรวาลไปแล้วนะคะ ก็คือทีมชาติไทยสามารถ พลิกกลับมาแซงทีมชาติสิงคโปร์ได้นะคะ แล้วก็จบไปด้วยสกอร์สองต่อสี่นะคะสองคือสิงคโปร์สี่คือไทยนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งในเกมนี้นะคะคนที่ได้มอมนะคะก็คือ Man of the Match เนี่ยก็เป็นน้องแบงค์สุพนัทเหมือนตาอีกเช่นเคยนะคะบอกเลยนะว่าได้มาสามนัดติดแล้วนะทุกคนนัดแรกที่เจอติมอร์ก็ได้นัดที่สองที่เจอกับมาเลเซียก็ได้ส่วนนัดที่สามที่เจอกับสิงคโปร์ล่าสุดก็ได้เหมือนกันนะคะก็ ไม่มีข้อกังขานะคะสำหรับน้องแบงค์เพราะว่า หลายๆคนเนาะก็คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันว่าเขาคือเดอะแบกของทีมนะคะทุกคนแต่ว่าเอาจริงๆอะทุกคนในทีมอะก็คือช่วยกันนั่นแหละเราคือทีมเดียวกันใช่ไหมแต่ว่าเฮ้ยน้องเขาเด่นจริงๆแล้วยิ่งเกมเมื่อวานน่ะ บ้าบอมากอะเล่นแบบร้อยนาทีอะแล้วยังวิ่งแบบว่าวิ่งไปเก็บบอลจนแบบว่าสุดหลังเส้นแล้วก็ตบกลับมาให้ทางเผยพิมายแบบว่าแปลเข้าไปได้แบบหมดจดเลยนะคะลูกนั้นบอกเลยว่าแบบแบงค์นี่คือตั้งแต่กลับจาก โอ เอช Leuven นี่คือเลิศนะ ที่เขาบอกกันว่าร่างทองนี่ก็ไม่มีอะไรกังขานะคะเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยสุดยอดมากๆนะคะสำหรับน้องแบงค์เมื่อคืนเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยนะว่ามีนักเตะหลายคนนะคะที่ก่อนหน้านี้ชาวเน็ตมีเอ่อมีการตั้งคำถามเนาะว่าแบบเอ้ยเขาดีกว่านี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอย่างเช่นเอออนันต์ยอดสังวาลแล้วก็ก็กัปตันทีมนะคะพีระดลฉ่ำรัศมีซึ่งเมื่อคืนเนี่ย อนันต์แอสซิสต์ไปสองนะจ๊ะเธอแล้วก็พีระดลยิงไปหนึ่งนะคะทุกคนก็มีสัมภาษณ์หลังเกมด้วยนะคะสำหรับอนันต์ยอดสังวาลนะคะเออเขาก็ดีใจนะที่เขาว่าสามารถทำแอสซิสต์ให้กับทีมได้นะคะทุกคนแล้วก็เขาบอกว่าช่วงแรกที่ลงสนามเขารู้สึกกดดันไงแต่ว่าพอเล่นๆไปนะมันเริ่มจูนกับเพื่อนติดมันก็เลยทำให้คลายความกดดันแล้วก็เล่นได้ง่ายขึ้นนะคะทุกคนส่วนเป้าหมายของอนันต์นะคะเขาก็บอกว่าเขาอยากมีโอกาสที่จะแบบได้ลงไปเล่นในทุกๆเกมนะคะทุกคนแล้วก็อยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากขึ้นนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองเออนี่ประมาณนี้เป็นไงโฟแบร์มาแล้วเหลือแค่ยิงเท่านั้น จัดไป นี่นัดที่เจอกับเอ่อกัมพูชายิงเลย สามศูนย์ ไปเลยไหมล่ะ อ่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะ อีกคนหนึ่งนะที่ชาวเน็ตแบบว่าอ่อมมีคอมเมนต์เยอะๆนะในช่วงนัดแรกๆนะคะทุกคนก็คือกัปตันทีมนะคะนิวพีรดลฉ่ำรัศมีนั่นเองนะคะนิวบอกว่าเออสิงคโปร์เนี่ยก็เป็นทีมที่ดีนะคะทุกคนแล้วก็ครึ่งแรกเนี่ยทีมของเราก็คือทีมชาติไทยเนี่ยมีความผิดพลาดหลายอย่างนะคะก็เลยทำให้โดนขึ้นนำไปก่อน สองศูนย์ นะคะแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยเราก็มารวมใจกันนะคะก็เลยทำให้กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ทำให้จบเกมเนี่ยเราสามารถเอาชนะไปได้ สี่สอง นะคะซึ่งหนึ่งในสี่ก็คือลูกยิงของพีรดลด้วยนั่นเองเย้ นอกจากนี้นะคะก็มีการสัมภาษณ์หลังเกมของโค้ชของเราด้วยนะคะมาซาทาดะอิชิอินั่นเองนะคะทุกคนก็เอาจริงๆเนี่ยใจความสำคัญที่ฉันฟังมานะคะเขาบอกเขาก็รู้สึกตกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์นะคะที่ทางสิงคโปร์เอ่อสามารถทำประตูเราได้ สองศูนย์ ในครึ่งแรกนะคะทุกคนทีนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะคะเขาก็เลยเอ่อแก้เกมกลับนะคะด้วยการแบบ เขาบอกว่าเกมรุกของเราอ่ะมันดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะทำยังไงที่จะลดประสิทธิภาพเกมรุกของทางสิงคโปร์นะคะก็เลยที่มาที่ไปนะคะก็เลยเนี่ยแหละครึ่งหลังนะคะเราก็จะเห็นว่าฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมเนาะแล้วก็นอกจากนี้นะคะน้องแบงค์เนี่ยก็บอกว่าทุกคนในทีมเนี่ยคือคุยกันแต่เรื่องฟุตบอลตลอดแล้วก็ทั้งเพื่อนในทีมรวมไปถึงพวกสตาฟโค้ชเนี่ยก็สนิทกันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันก็เลยทำให้เล่นบอลสนุกนะคะแล้วก็ดำเนินไปได้ด้วยดี เออก็คือสปิริตทีมดีนั่นเองทุกคนมันต้องอย่างนี้เยี่ยมเลยนะคะทุกคนแล้วก็ทีมชาติไทยวันนี้ก็เดินทางถึงเดินทางออกจากสิงคโปร์แล้วก็เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เอ่อแต่ว่ามีสามคนที่เป็นนักเตะบุรีรัมย์นะคะก็จะเป็นน้องแบงค์สุพนัทเหมือนตาโย่งพันษาเหมวิบูลย์อ่ะแล้วก็อีกคนนึงนะคะเสกสรรราตรีนะคะก็บินกลับมาก่อนเพื่อนเลยนะคะออกไฟล์แต่เช้าเลยนะคะจากสิงคโปร์นะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยบุรีรัมย์เนี่ยมีลงแข่ง เอฟ เอ คัพด้วยนะคะจะเจอกับทางมหาสารคามแล้วก็สามคนนี้มีชื่อสำรองของทีมด้วยนะคะทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะถูกส่งลงไปหรือเปล่านะคะแต่ว่าถ้าส่งลงไปนี่ก็บอกเลยว่า สุดแข็งแกร่งมากสถานการณ์ของกลุ่ม เอ นะคะทีมชาติไทยเราก็เป็นจ่าฝูงนะคะทุกคนมีทั้งหมดเนี่ยเก้าแต้มเต็มนะคะทุกคนรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยยังเหลืออีกหนึ่งนัดด้วยกันนะคะที่เราจะต้องแข่งกับกัมพูชาในวันศุกร์ที่ยี่สิบธันวาคมนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวมารอติดตามชมแล้วกันนะคะว่า ใครนะคะจะเป็นช้างศึก สิบเอ็ด เชือกแรกนะคะ ที่จะลงทำการสับสับสับกัมพูชาในวันที่ ยี่สิบ นี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยนะคะ ขายบัตรแล้วนะคะสำหรับแมตช์ที่เราจะเจอกับกัมพูชาในวันศุกร์นี้ หรือถ้าเกิดใครไม่สะดวกไปที่สนามก็รอติดตามชมผ่านทางไทยรัฐทีวี บี จี Sports เอ ไอ เอส Play นก plus Facebook นะ แล้วก็รวมไปถึงช่อง True ด้วยนะคะทุกคน True หกหกเจ็ด นะคะ ก็ถ่ายทอดสดให้ดูด้วยนะคะทุกคน หลากหลายช่องทางนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยกันได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บาย